ครับ สวัสดีครับ มากินข้าวแลงกับพาไปกินครับ ช่องพาไปกินมื้อนี้ได้ ไก่ต้มน้ำปลาครับ ไก่ต้มน้ำปลา ชิ้นใหญ่ๆเลยบ่ได้เอาแบบบ่สับ แหนกินแบบหนังจีน จับขาฉีกเลยคือหนังจีนนี่ครับ จะมีแจ่วแล้วก็น้ำซุปมันครับ ซุปก็ปรุง อย่างนัว เติมน้ำนิดหน่อย เอาแบบฉีกกินคือหนังจีนนี่ครับ มาเลยครับมากินนำกัน เป็นตาแซ่บอยู่ ฝีมือผมเองเฮ็ดกินเองคืออยากก็เลยเฮ็ดกิน โอ้ย เด็ดขาดเด็ดขาด กลืนน้ำลายนำนะ น่องใหญ่ๆเลย เฮ้ย กลืนน้ำลายนำหิวข้าวล่ะ มาครับมากินข้าวนำกันครับบาดนี้ไก่ต้มน้ำปลา แบบพาไปกินแบบช่องพาไปกินเฮ็ดเองแซ่บเองอร่อยเอง เดี๋ยวเราก็แบบอุ้ย น้ำซุปก็กลมกล่อม นำตั้งใจนำเสนอเลยเมนูนี้ นะครับไปกินนำกันครับบาดนี้ หิวแล้วหิวแล้ว